สิบเอ็ด ใช่ไหมลูก ไม่ใช่ สิบสอง นะครับ ขออภัย สิบเอ็ด ครับ เซ็นเซอร์วัดแสงครับ กิจกรรมเซ็นเซอร์วัดแสงครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการใช้เซ็นเซอร์วัดแสงเป็นแลบสุดท้ายกิจกรรมสุดท้ายนะครับของเทอมนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เซ็นเซอร์วัดแสงกันนะครับ แล้วก็บันทึกการทดลองนะครับ อันดับแรกเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ตัวนี้ครับ make code ครับ microbit dot org ครับ copy ครับปึ๊บแล้วก็เปิด Google Chrome ของเราขึ้นมา Ctrl V ครับ ใครไม่ทันก็ใช้วิธีการกด pause ไว้ แล้วก็ re นะครับ re แล้วก็กด pause แล้วก็พิมพ์ตามนะครับ แล้วก็ sign in ครับ เลือก Google นะครับ Connect with Google นะครับ ก็ใช้อีเมลโรงเรียนเราเหมือนเดิมนะครับตึ๊บ ตัวนี้เป็น lab ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คลิก New Project ครับ lab สิบเอ็ด ครับ ขีดครับ เลขที่ เก้าสิบเก้า ครับ เลขที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ใช้ สอง หลักนะครับ ไม่ใช่หลักเดียวนะครับ คลิก Create ครับ จากนั้นครับมาเริ่มกันทีละนิดครับ เซ็นเซอร์วัดแสงครับ เราจะเอา show number ลงมาก่อน เราจะเอา show number ลงมาก่อน show number อยู่ไหน input เอ่อ basic ครับ show number จากนั้น ไปเอา input ครับ light level light level input ครับ light level เอามาวางแมะลง กด run สิ นักเรียนครับดูครับ ตรงนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ กดครับอ่าเราสามารถเพิ่มลดอันนี้สว่างมากครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเริ่มเหมือนลดเหมือนพระอาทิตย์ตรงนี้ครับ ถ้าดับไปเลยก็คือศูนย์ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นศูนย์ถ้าสว่างหน่อยนะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นแสงประมาณกลางๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ สว่างจ้าสุดเลยสองร้อยห้าสิบห้าครับ มืดสุดเลยศูนย์ครับ เห็นไหมครับพระอาทิตย์ด้านซ้ายมือด้านขวา ด้านซ้ายมือของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับอ่าเราก็สามารถที่จะสั่งมันทำงานในรูปแบบต่างๆได้นะฮะ โอเคนะครับ เอาละ อันนี้คือ Lightning Sensor Lightning McQueen บุย เขาบอกว่าถ้าเอา มือไปบังนะครับ วิธีการของเราคือการเอามือไปบังนะฮะ อันนี้คือการลดแสงเพิ่มแสงนะครับ บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นครับ บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นครับ ถ้าเราเอามือไปบังจนมิดครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือบังจนมิดครับ เกิดอะไรขึ้น ถ้าเอามือออกหมดครับ ไปเข้าแสงมากๆครับ จะเกิดอะไรขึ้น บันทึกได้เลยครับ ตอบได้ง่าย ๆครับ ตอบได้ง่ายครับ ข้อนี้ตอบได้เลยนะครับ ข้อสาม มันง่ายตรงไหนอาจารย์ <laughs> นักเรียนรูดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็เล่าให้ฟัง เลื่อนขึ้นสุดเป็นอะไร เลื่อนลงสุดเป็นอะไรนะครับ มีค่าไหนเปลี่ยนบ้าง นะครับ บอกว่าค่าระดับแสงสูงสุดมีค่าเท่าไหร่ พูดไปแล้วไม่พูดอีก รีฟังเอา ค่าระดับต่ำสุดมีค่าเท่าไหร่ เหมือนพูดไปแล้วอีกเหมือนกันไม่พูดอีกนะฮะ สองค่านี้บอกไปแล้วนะครับ ในกล่องเครื่องมือนะครับ มันก็จะมี แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี นะครับ สามารถ เอามาลอง test ดูได้นะครับ เขาจะใช้การ plot กราฟครับ plot bar graph ครับ plot bar graph นะครับ plot bar graph ครูก็จะใช้ ลอง plot bar graph ดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แอล อี ดี plot bar graph ครับปึ๊บเอาตัวนี้มาวาง นะฮะแล้วเอา lighting level มาใส่ปึ๊บ เอา show number ตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ใส่ สองร้อยห้าสิบห้า ค่าสูงสุดครับ plot bar graph คืออะไร ลองกด กดครับปึ๊บอ่ามันนิ่งอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ดูนี่นะ ครูเอาขึ้นเออเหมือนนะเหมือนมันสูงขึ้น ลดลงตามแสงที่มีครับ เห็นไหมครับ อันนี้แสงขึ้นเยอะ แสงมืด มีติ่งเดียวปิ๊มิ อ้าวสว่างมากๆ สว่างมากๆ เห็นไหมครับ ถ้าลดเพิ่มขึ้นสว่างมากๆ มันก็จะมีไฟติดเต็มอ่าอันนี้ครูทดลองให้ เอ๊ะ ครูไปเฉลยอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูคำถามกันครับ บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ ครูพูดไปแล้ว ใช่ เห็นไหมครูบอกแล้ว เกิดอะไรที่เกิดขึ้นครับ เราลองลดลองเพิ่มขึ้นดูแล้ว เขาบอกมันมี show console ด้วย show console อยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวครูหา show console ก่อน ไม่มี show console โผล่ขึ้นมาเลย เวอร์ชันของเรามันไม่มีครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ครูอนุญาตให้ข้อเจ็ดไม่ทำได้ครับ สำหรับข้อเจ็ดนะครับ ตรงนี้ไม่ทำได้นะ ครับ เพราะของเรามันไม่มีเนาะ ปกติมันจะขึ้นด้านล่างตรงนี้ครับนักเรียนเนี่ย show console มันจะขึ้นด้านล่างตรงนี้ นะครับ หลังจากเรากด run ตรงนี้แล้ว นะครับ มันจะสามารถ show console ตรงนี้ได้ แต่ของเราไม่เห็นนะครับ ไม่รู้หายไปอยู่ตรงไหน นะครับ มันแอบไปอยู่ตรงไหนนะ โอเค ไม่เป็นไร เสียเวลาเรา ไปต่อครับ เอาละครับ ตรงนี้นะครับ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ นักเรียน ปัญหาของเราปัญหาในปัญหาในชีวิตของเราเกิดขึ้นแล้วครับ เพราะว่าของเราหาตัวคอนโซลไม่เจอนะครับ มันต้องใช้คอนโซลตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อมันน่าจะเกิดจากเวอร์ชันใหม่นะครับครูลองเช็คดูแล้ว หาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอไม่เจอเลยนะครับ ปกติมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ อ่า นะครับ ไม่เจอก็ไม่ไม่เจอก็ไม่เจอครับ อ่ะ งั้นเรามาคุยของของเราอย่างนี้ดีกว่านะครับ ในหน้านี้ แน่นอนครับ ข้อหกนักเรียนต้องตอบ ข้อแปด ข้อเจ็ดไม่ต้องตอบครับ ข้อแปดไม่ต้องตอบครับ ข้อเก้าข้อเก้าครับ ไม่ต้องตอบครับ สรุปข้อสิบครับ มาดูข้อสิบครับ ข้อสิบไม่ต้องตอบแต่ส่งเหมือนเดิมนะนักเรียน ให้ส่งนะครับ ให้ส่งนะครับ ให้ประทับตาส่งเหมือนเดิมนะครับ ข้อสิบครับ สรุปครับ สรุปครับบล็อก Light Level ครับ เป็นบล็อกที่ใช้สำหรับดึงค่าแสงที่ส่องเข้าไปโดนบอร์ดครับ บล็อกตัวนี้นะครับเนี่ย Light Level จะใช้ดึงค่าแสงนะครับ เพื่อเอามา test ต่างๆนะครับ และตัวบล็อกของ plot bar graph เนี่ยจะเอาไว้สำหรับ plot กราฟว่ามีแสงเป็นมากหรือน้อยอมีค่ามากหรือน้อยในกราฟนะครับ ในตัวอย่างของเราดังนี้นะครับ มีค่าถ้ามีค่ามากนะครับ มันก็จะกราฟก็จะพุ่งสูงนะครับ ถ้ามีค่าน้อยนะครับ กราฟก็จะวิ่งลงต่ำนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถเอามาแสดงผลเพื่อเห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจนว่าเออ มันสูงนะ มันต่ำนะ เอาไว้ให้เราใช้ในการพอตกราฟได้นะครับ เอาไว้แสดงสถานะ เช่น สมมุติถ้าเราเอาไปใช้ในการแสดงสถานะของน้ำแสดงสถานะความเร็วลม หรืออุณหภูมิก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับแลบนี้สั้นๆแค่นี้ครับ